ห่อหมกไก่ใส่ใบบักยอครับ แซ่บครับ มาอีกแล้วโอ้วันนี้ก็ยังอยู่โคราชอยู่นะครับผมเห็นต้นใบยอเห็นไหมครับใบยอ เดี๋ยวผมสิเก็บใบยอนะครับไปเฮ็ดไอ้ ห่อหมกไก่ใส่ใบยอ สูตรโคราชดั้งเดิม ลูกไส้ไม่ชิดครับเพิ่นเสียเดี๋ยวผมกินครับอย่างนี้นะ
เออ
อย่างนี้นะ
เออ
เก็บใบยอครับพี่น้อง ครับพี่น้องเห็นว่าบักยอเลยครับนี่ใบบักยอเห็นว่าบักยอครับผู้ใดบ่เคยเห็นบักยอเบิ่งได้ครับพี่น้องห่อหมกไก่ใส่ใบบักยอครับ ว่ามันสิแซ่บปานใดครับสูตรมีชิดลูกมีชิดให้ผมกินครับคนโคราชแท้ๆสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับพร้อมหรือยังโอเค
พร้อมแล้วพร้อมแล้วหลังจากไปเก็บไป
เตรียมวัตถุดิบก็คือไก่บ้านนะครับพี่น้องสับเป็นต้นๆนะครับคือข้าวต้มนี่แหละคือข้าวผัดนี่แหละครับสับจังซี่
อ่า ตอนขนาดนี้หน่อย
ห่อหมกใบยอเนาะมาเที่ยวที่เครื่องปรุงเมี่ยงนะครับแป้งข้าวเหนียวก่อนแล้วก็ยังกี่ครับ
นี่ แล้วก็เนี่ยพริกแกงตลาดยะโม
ต้องตลาดยะโมอย่างเดียวนะ
ใช่ต้องตลาดยะโมไม่งั้นไม่ถึงโคราช
อ๋อไม่ถึงโคราช
กะทิ
กะทินะครับนี่กะทิแล้วก็
นี่ซอสปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะ
ซอสฝาเขียว อันนี้ซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า
ใช่ นิดหน่อย ใช่
น้ำปลาร้านี่เราต้องมาต้มก่อนนะครับ
ใช่ใส่สักหน่อยนึงไม่ต้องเยอะ
ต้มก่อน ใส่พริกแกงนะครับวิธีการใส่เห็ดนะครับใส่พอประมาณ
จริงๆอยากจะใส่หมดอ่ะชอบรสเพราะชอบรสจัด
มึงชอบมึงก็ใส่หมดเลยดี
เอามาให้นะเออเอา
เหลือไว้ทำไมล่ะครับ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ใส่หมดเลยกูคนอย่างกูแดกได้ทุกอย่างสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ไม่กินแต่เสาไฟฟ้าสัตว์ป่านี่ไม่กินแต่ฤาษีสัตว์ปีกนี่ไม่กินแต่เครื่องบิน
เอา มา
เอาใส่อีกเลย
นี่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยเหนียว
มาพ่อเราบอก แป้งข้าวเหนียวเนาะ
หมดเลยครึ่งห่อ
ไอ้แป้งเขาต้องแป้งข้าวเหนียวมาแป้งข้าวญี่ปุ่นไม่ได้บอก
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่เยอะเลยขนาดนี้เหรอ
คนกินรอคนเฒ่ารอกินหลายหลายคน
อ๋อคนเฒ่ารอกินหลายคนเนาะ
ต้องเน้นแป้งเยอะๆพอเดี๋ยวนะใส่ไปจักหน้อยแค่นี้พอไม่ต้องเยอะ
ปลาร้าเดือดแล้วครับพอเดือด
พอครับแค่นี้
พอครับซอสฝาเขียวครับสักหน่อย พอให้มันหอมเนาะ
ใช่แค่นี้เลย
มันสีเข้ากันว่าพี่น้องไอ้ปลาแดกกับซอสฝาเขียวเนี่ย
เอ้ ย กะทิ
กะทิ
สักครึ่งหน่อยนึงครึ่งหนึ่งพอแล้วเรา
จะให้ดีก็
ค่อยๆคนเอาทีนี้คนไปเรื่อยครับสักพักหนึ่งให้มันนัวให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากันให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากัน
มันสีเหนียวขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องเห็นบ่เหนียว ที่สำคัญครับอย่าลืมแป้งนัวแล้วครับพี่น้องสูตรนี้เขาใส่แป้งนัวอยู่
ผงนัวผงนัวผงนัว
โอเคยังครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวครับ
โอ้เหนียวตุยๆนะครับพี่น้อง
เห็นปะครับ
ต่อไปก็ถึงวิธีการห่อเนาะ เลาะใบตองออกกันเนาะใบตองกับเอามาจากหมองนี้นะครับใบตองเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยใบตองครับหลังเฮี้ยนเนี่ยนะครับโอ้บักหลายครับพี่น้อง โอเค
นี่เลยง่ายๆครับนี่ใบยอเนี่ย
โอเค ใบยอโอเค
นี่ได้เนี่ยใส่ไปเลย
เนี่ยโมแมน โอเค ใบตองไว้ข้างนอกนะครับใบยอไว้ข้างใน
แค่นี้ตักพอประมาณ
ตักพอประมาณครับพี่น้อง
ไม่ต้องใส่เยอะเพราะแจกหลายคน
อ๋อพี่หาย
<laughs> นี่พอเนี่ยแค่นี้แหละ นี่ครับประมาณนี้แหละ ปั๊บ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 นี่
แล้วมึงมีอะไรมัดไว้น่ะนะ
ปั๊บ ไม่ต้องครับไม่ต้องมัดคนอื่นเขาจะมีเข็มกกัดครับนี่ไม่ต้องเอาแบบบ้านๆครับม้วนปั๊บ
โอ้ป้าบ
แค่นี้พอเนี่ยเอาตรงที่เนี่ยเราก็วางไว้ข้างล่างปั๊บนี่อยู่แล้ว
อ๋อเนี่ย เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับ หมกไก่ใบยอ ทำนี่ก็ไม่ได้กินคนเดียวนะครับเนี่ยไปฝากคนเฒ่าคนแก่แถวไอ้อยู่แถวนี้น้ำ
เอาพอ
อุบเห็นมีห่อไหนงามจักห่อโอเคครับพี่น้องน้ำกระเดือดแล้ว
ไหนเดือดยัง พร้อมใส่
ผมใส่ครับโอ้
นี่เลยใส่เลยโอเค
ทิ้งไว้โดนไหมครับเชฟทิ้งไว้นานไหม
สัก20 นาทีก็ได้
เตากับห้างห่างพี่น้องโอ้ยกูละเงือดหลายเบิ้งครับพี่น้องครับโอ้ย เอาลองเบิ้งครับดิหน้าตามาจังซี่แล้วที่แรกหน้าตาบ่งามครับออกมาโอ้ คือของมันอยู่ตัวละห่อหมกไก่ใบยอสูตรโคราชดั้งเดิมพริกแกงก็ของโคราชเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง รสชาติเพื่อนมันกลม ละมุน สุดยอด โอ้ลองกินข้าวสวยไหมครับพี่น้อง ลองกินข้าวสวยนะครับพี่น้องเนาะ เข้ากันบ่ เฮ้ย เครื่องแกงเนี่ย ใส่ปลาร้าไปหน่อยนะ ใส่ปลาร้าไปหน่อยอะ
หน่อยนึง
เครื่องแกงมันเข้ากับปลาร้าแล้วใส่กะทิเข้าไป โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยครับพี่น้อง บอกสูตรได้ครับพี่น้องครับ
อืม
โอเคครับพี่น้อง ก็เอาสูตรมาให้เบิ่งแล้วครับว่า ห่อหมกใบยอสูตรโคราชเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดเป็นจังแซ่บเฮ็ดจังไดเขาเรียกว่าห่อหมกสูตรบ้านๆดั้งเดิมนี่นะครับบอกสูตรแล้วแล้วกินให้เบิ่งแล้ว ผมการันตีนะครับว่าความแซ่บเนี่ย อันคะแนนเต็ม10เนาะครับ ความแซ่บผมให้10เลย แต่ว่าความงามเนี่ยคะแนนเต็ม10บ่ครับก่อนเฮ็ดกับหลังเฮ็ดเนาะ ก่อนเฮ็ดเนี่ยบ่ครับก่อนกินกับหลังกินมันก่อนเฮ็ดกับหลังเฮ็ด ก่อนกินคะแนนเต็ม10ผมให้2ครับ เชื่อผมเฮ็ดกี่กาแข่งความงามแต่ว่าหลังเฮ็ดมาแล้วโอเครูปร่างมันดีขึ้นนะให้3ครับแต่ว่าความแซ่บนี่เต็ม10สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บครับแซ่บแน่ครับ นะครับพี่น้อง คันมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจบักหำบาทด้วยนะครับพี่น้องขอบคุณเลยครับสวัสดีครับ